มาแล้วครับขบวน 432 วันนี้ RHN เบอร์ 1023 ทำขบวนนะครับผม แน่เห็นไหม ชอบมายืนบังรถเนี่ย แล้วก็พอเราถ่ายก็ว่าบังถ่ายติดเราทำไม มาแล้วครับ งั้นเอากล้องลงดีกว่าบังเขามาบังรถเลยทุกคน1023นะ โอ้โหจอดโคตรห่างเลย คนขับที่คุ้นเคย
โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่ลงสถานีโนนสูง
ใช่ไหม
ก่อนลงจากรถ
ใช่
โปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่ได้ติดตัวมา นำลงจากรถให้ถูกต้องด้วยครับ
1023คันนี้นี่หวีหันแบบนี้นะ สวัสดีครับลูกพี่ สวัสดีลูกพี่ เอาอีกแล้ว โอเคเข้าใจแล้วถ้าสมมติว่าช่างเครื่องคนไหนทำ431ไปเมื่อวานให้ทำ432กลับวันนี้ ใช่ไหม
เครื่องดับเครื่องดับ
คันไหนลูกพี่
ชุดท้ายเครื่องสองแต่ติดง่ายอยู่ติดข้างบนได้
ป้าใช่ดี ยอด ฮะ ทำไม ไปแล้วครับบอเสียงสอนจะใหม่คลิปหน้าครับลาก่อนสวัสดีครับ